พี่น้องตื่นขึ้นมาตอนเช้าหน้าตาบ่ทันหล่อปานใด มื้อนี้เป็นมื้อวันหยุด ก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดงาน แต่ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งอ่าไทบ้านอยู่บ้านของผมนี่ล่ะ เพิ่นสิยกให้เจ้าแม่พันชาติขึ้น เราจะรู้จักว่าเจ้าแม่พันชาติเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง แต่ว่าให้ก่อนอื่นก็ให้ขอไปอาบน้ำก่อนนะพี่น้อง ไปพี่น้องบัดนี้ อาบน้ำเสร็จแล้วแต่งตัวก็รอแล้ว เราไปเบิ่งพิธีกรรมยกเจ้าแม่พันชาติของบ้านก่อสำราญนะครับบ้านของหัวหน้านี่แหละครับ ไปเบิ่งว่าเพิ่นสิยกว่าพิธีกรรมเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเราไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดสามัคคีธรรมแล้วพี่น้อง เข้าไปเบิ่งทางใน เพิ่นสิทำพิธียกเจ้าแม่พันชาติขึ้น พี่น้องเราก็อยู่ทางในหลายหลายเราก็เบิ่งว่าพิธีการยกเพิ่นยกจั่งใดเราเบิ่งจักหน่อยว่าเพิ่นเฮ็ดพิธีจั่งใดครับ พี่น้องตอนนี้ก็กำลังสิยกนะครับอ่าทำพิธียกเจ้าแม่พันชาตินะครับเราเบิ่งว่าเจ้าแม่พันชาติเป็นจั่งใดนะครับเราเบิ่งพี่น้องเพิ่นกำลังทำพิธีการอยู่นะครับหมอพราหมณ์กำลังสิสวดนะครับสวดแล้วก็สิยกขึ้นนะครับเพิ่นกำลังสิทำพิธีนะครับพี่น้องทำพิธียกเจ้าแม่พันชาติขึ้นนะครับเบิ่งว่าวิธีการยกเจ้าแม่พันชาติเพิ่นยกจั่งใดก็เป็นประเพณีของเกษตรกรหมู่บ้านก่อสำราญเพิ่นยกขึ้นพ่อแม่พี่น้องผู้ใดติดตามก็เบิ่งดีๆนะครับอาจจะมีโชคเนาะถ้าผู้ใดดวงดีก็สิเห็นบ่แม่นบอกให้เล่นหวยเดะบอกให้เสี่ยงโชคเบิ่ง
ปูนมาโผล่บัด
ตอนนี้ก็เป็นการเสร็จพิธีครับพี่น้อง
ปูนยัดยัดยัด
นี่เรียบร้อยแล้วต้องใส่โลกสองตัว
บ่บ่ไม่กวาดกวาดกินจัง
จังว่าบ้านตัว
กวาดกวาดกินจัง
ช่วงนี้ก็ทำพิธียกขึ้นแล้วครับยกเจ้าแม่พันชาติขึ้นแล้วครับต้องใส่หลอกประมาณห้าพันนะครับ พระเพิ่นก็กำลังสวดอยู่พี่น้อง
แต่ว่า
ของไปของมันเอา
ล่างเก้าเกตผลเขาบอกมันหนึ่งยังบ่ซื้อ
ดวงไผดวงมัน
ดวงบ่สนะ
เบิ่งได้พอเบิ่งหม่องนี้นะ
อะไรหา
เบิ่งอยู่มือก็ได้ว่าพอเดี๋ยวนี้
ท่านสจเห็นตัวใดท่านสจ
โอ้ยให้ชัดๆเด้อยา
นี่ผมบ่เห็น
เด้หมองนี้เด้หมองให้สัตว์นะ
นี่นะหมองชัดนะแต่ว่าหันเบิ่งบ่ทันออกเดี๋ยวนี้
นี่นะสัตว์นั่นนะ เบิ่งบ่ออกอีกตัวหนึงนะ
นี่นะ
ตัวหนึงน่ะเห็นเด่นคักเด่นนะตัวหนึงนั่น
เอาบอก บอกเนี่ยนี่นะนี่นะ
เออก็นั่นล่ะถูกแล้วนั่นน่ะเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะเห็นแล้ว
เบิ่งบ่ออกสิยากหยังที่เป็นศูนย์ตัว
เห็นและไป นั่นเห็นบ่นี่
เบิ่งนำแหน่สาม
เบิ่งบ่ออกเด้
ผมรูปที่แรกคนบอกเนี่ยนะ
ว่าเห็นตัวเดียวก็ยังว่าห่วย
นี่นะหนึ่งสองสามพวกนี้นะเห็นนะ
ห่วยเห็นตัวเดียวก็บ่ได้เงินแล้ว
เอาอีหลีได้สาเขาเห็นตัวเดียว อีกตัวหนึงเขาเบิ่งบ่ออกอยู่อย่างนี้
เห็นแต่ตัวนี้บ่
แม่นจ้า โอ้ตัวนี้โอ้เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่แดง
อีกตัวหนึงนะ
มองนี่มัน
คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงนี้ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้นะและเพื่อเป็นกำลังใจจะทำคลิปหน้าต่อไปนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ